จ๊อบอุบัติเหตุอะไรคะ
<laughs> ฟุตบอลครับ <laughs> ก็จริงๆเตะมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ เตะแบบตั้งแต่เด็กแล้วก็โม้มาตลอดว่าเราไม่เคยหักไม่เคยเจ็บจนได้ <laughs> มันเป็นจังหวะแบบทำตัวเองครับ ลงลงผิดท่าแล้วมันมือมันลง
แขนหัก
ไม่นิ้วหักเฉยๆครับ นิ้วหักสองนิ้ว นิ้วนางกับนิ้วก้อยใช่
อันนี้เป็นบาดเจ็บมากที่สุดตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาหรือเปล่า
ผมไม่เคยหักเลยทั้งชีวิตไม่เคยกระดูกหัก ตอนที่หมอบอกว่ากระดูกหักนี่คือผมหูอื้อเลย เพราะคนมันไม่เคยหักอะครับ แล้ววันนั้นตกใจแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงต่ออะไรเงี้ย แต่ว่าก็หมอบอกแป๊บเดียวประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> เดือนหนึ่งครับประมาณนี้ใช่ครับ
เล่าเล่าเหตุการณ์หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนั้นมันเป็นยังไง
เพราะจริงๆจริงๆแก๊งที่เตะด้วยกันเตะมาด้วยกันแก๊งนี้ก็สองปีแล้วครับ ไม่เคยไม่เคยมีบาดเจ็บอะไรหรอกวันนั้นมันเป็นจังหวะแบบ อุบัติเหตุจริงแหละ เหมือนจะกระโดด save ตัวเองแล้วลงผิด มันก็เลย นิ้วหักใช่ครับ แล้วก็อยู่ไปอีกวันหนึ่ง เพราะว่าคิดว่าแค่ซน <laughs> เพราะว่าผม
ได้ได้ได้
สายมันพัน ถึงไหนแล้วนะ
ถึงอยู่ไปอีกวัน
อ๋อใช่ <laughs> เฮ้ยจำได้ด้วยอ่ะ ไม่คือเขาเรียกว่าอะไรผมเข้าใจมาตลอดว่าอะไรนะ คนเคยบอกว่าถ้าหักมันจะขยับไม่ได้ ผมก็วันที่ล้มผมก็เลยลองขยับก็เอ้ยขยับได้ไม่เจ็บ แต่ก็ไม่หัก ผมก็เลยไม่ไปโรงพยาบาล อยู่ไปอีกวันหนึ่งไปทำงาน แล้วก็เย็นแล้วอ่ะมันก็ยังไม่หยุดบวม ก็เลยไปซะหน่อย <laughs> ก็ไปเอ็กซเรย์ก็เพิ่งเห็นว่าหัก แล้วพอตอนหมอบอกว่าหักอะครับ ตอนนั้นนะคือ หูอื้อแล้ว แบบฟังหมอไม่รู้เรื่องแล้วไม่เคยหักไงเราแบบเฮ้ยหักเลยเหรอหมออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องดัดนะ ดัดดัดนิ้วอะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะมีองศาที่หมอรับได้ไม่รู้ที่หมอพูดนะแล้วผมมันเกินองศาไง ไอตอนดัดเนี่ยแหละ สุดๆเลย โอ้โหโอ้โห <laughs> แค่คิดก็เจ็บแล้วใช่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดัดเพิ่มเนี่ยครับเพราะวันนั้นมันมันบวมมากแล้วก็หมอเขาแบบจับไม่ค่อยเจอเดี๋ยวต้องไปดัดเพิ่มอีกรอบนึง
แสดงว่าเราทิ้งระยะไว้นาน
ก็จริงๆประมาณ ครึ่งวันครับตีซะว่าครึ่งวันแล้วกันเพราะว่าผมมาหักตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเย็นของอีกวันถึงจะไปใช่ ครึ่งวัน
คุณหมอบอกจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
หมอบอก เก้าสิบเก้าจุดเก้า แล้วกันเพราะผมถามคำถามนี้เลยผมว่าตอนแรกผมแบบตกใจมากนะเพราะว่าผมเล่นดนตรีไงก็เลยถามหมอผมจะเล่นกีตาร์ได้ไหมครับผมจะเล่นเปียโนได้ไหมครับผมบอกว่าฟังก์ชันน่ะมันได้อยู่แล้วคือกระดูกหักอะฟังการขยับกับอะไรมาได้เหมือนเดิมแต่ว่ามันอาจจะมีมุมที่มัน เพี้ยนนิดนึงแบบนิ้วอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้อยู่มุมเดิมหรืออะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแล้วแต่ร่างกายคนด้วยแต่ผมก็ไม่อยากจะไปคิด อยากให้มันเป็นเหมือนเดิมครับก็ซ่าไปหน่อยรอบนี้ใช่
แล้วงานล่ะคะกระทบอะไรยังไงบ้าง
ก็โชคดีที่มันเป็นช่วงสิ้นปีพอดีแล้วก็มี งานก่อนหน้านี้ที่แบบเคลียร์ไปแล้วบ้างแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีจริงๆก็มีบ้างแต่ว่าต้องรีบแจ้งเขาว่าเรา ไม่พอ <laughs> ใช่ครับ extreme มากไม่ได้
พักกี่เดือนคะ
เขาบอกว่าใส่เฝือกอย่างน้อยสี่อาทิตย์ครับแต่ว่ามันอยู่ที่ร่างกายเราด้วยแบบอยู่ที่โปรตีนเราแคลเซียมเราตอนนี้ก็เลยอัดอัดโปรตีนกับแคลเซียมแน่นๆเลยครับอยากให้มันต่อแบบพรุ่งนี้ถอดเฝือกเลย
แล้วมันช่วยได้ไหม
ก็เดี๋ยวมาลืนนี้ครับมีไปเจอหมออีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวจะต้องไปดูว่าเอ็กซเรย์มาแล้วมันสมานดีขึ้นไหมหรือว่ามันไม่ได้เหมือนไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> อันนี้ก็หนักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
หลังจากนี้คือต้องห้ามซ่าเลยไหมคะหรือยังเหมือนเดิม
ผมเลิกไม่ได้หรอกฟุตบอลอ่ะ <laughs> เลิกไม่ได้จริงก็เดี๋ยว
ระวังมากขึ้น
คงอาจจะต้องระวังมากขึ้นครับแบบ รอบนี้มันซ่าไปหน่อยแหละมันมันเป็นจังหวะแบบเรากระโดดด้วยลงไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วงานละครตอนนี้มีอะไรเหลืออยู่คะ
โชคดีที่ช่วงนี้ไม่มีไม่มีถ่ายละครพอดีครับก็เหมือนได้ได้พัก ช่วงปีใหม่ด้วยเลยเพราะเดี๋ยวก็มีนัดคุณหมอของงานนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าเป็นช่วงพักฟื้นไปเลยทั้งสองอย่างได้ครับ
หนังหน้าก็ประสบความสำเร็จ
<laughs> ขอบคุณครับ ครับ